สวัสดีครับ อยู่กับผม Junior Hobby เช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุด Shin Kamen Rider สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนได้รับชมพร้อมกันนะครับ จะเป็นไงไปรับชมได้เลย อันดับแรกเราจะมาดูวิธีการสวมใส่ชุดชินนะครับผมว่ามีอะไรบ้างสวมใส่ยังไงบ้างวัสดุอะไรบ้างอ่ะเริ่มแรกนะครับ ให้ทำการสวมใส่เสื้อหนังกางเกงหนังก่อนเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูด้วยอ่าก็จะใส่ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนชุดปกติเราทั่วไป สามารถใส่พวกชุดด้านในได้ไหมได้นะครับผมพวกแบบว่าเสื้อกล้ามเออบ็อกเซอร์อะไรพวกเนี้ยกันแบบว่าไม่ให้มันโล่งๆนะครับผมก็จะแบบใส่ง่ายๆรูดอะไรได้ปกติอ่าแล้วก็ตัวของเสื้อหนังนะครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่ สี่ จุด เพื่อเอาไว้ใส่ตัวเกราะนะครับเดี๋ยวผมหยิบเกราะให้ดู อันนี้เกราะเป็นโฟมยางหุ้มผนังนะครับอ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผมทำนะครับ เวอร์ชันก่อนๆจะเป็นแค่โฟมยางความหนา สิบ มิลมาทำรายละเอียดแล้วก็หุ้มผ้า ซึ่งพอผมลองย้อนมองกลับไปดูอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียบง่ายเกินไป มันดูไม่มีมิติ คราวนี้ตัวใหม่ก็เลยมีการทำสันทำความโปร่งนะครับ ให้มันดูเป็นความเป็นเกราะมากขึ้น ด้านหน้า ใส่รายละเอียดมีน็อตมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ด้านหลังจะมีตีนตุ๊กแกติดเพื่อเอาไว้ยึดกับตัวของเสื้อหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาติดพร้อมกันเลย ก็ติดง่ายๆนะครับผม จริงๆสามารถเอ่อใส่ติดถาวรได้ แต่เนื่องมาจากการที่ชุดนะครับ มันต้องมีการซัก ฉะนั้นก็เลยต้องแบบว่าติดตีนตุ๊กแกแยกไว้ดีกว่า เพื่อที่จะถอดไปซักได้นั่นเองนะครับผม ก็ติดตีนตุ๊กแกจัดระยะตัดองศาให้มันเท่าๆกัน ก็จะออกประมาณนี้ ต่อมาเราจะมาพูดในส่วนของผ้าพันคอนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผ้าพันคออ่าก็สามารถใส่คล้องคล้องคอเราได้ พัน พันแบบไหนก็ได้ครับง่ายๆ อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นเป็นผ้าพันคอ นี่ ก็จะเรียงตามมาเลยครับ ใส่เสื้อหนัง ใส่เกราะ ใส่ผ้าพันคอ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของรองเท้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ รองเท้าก็จะเป็นนี่ รองเท้าหนัง สามารถสวมเข้าไปได้เลย แต่ตอนสวมนะครับ ต้องเราต้องพับตรงตัวปลายไอ้ชายกางเกง ให้มันแนบกับตัวขาเราให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ยัดนะครับ มันเข้าไปในรองเท้าได้ นี่จะเป็นรองเท้า ต่อมาจะเป็นในส่วนของถุงมือและปลอกแขน ก็ให้ทำการสวมใส่ถุงมือเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างข้างหนึ่งให้ดูก่อน ใส่ถุงมือเข้าไปก่อน นี่ หลังจากนั้นให้ทำการใส่ปลอกแขน ซึ่งปลอกแขนนะครับ จะมีระบบเปิดปิดอยู่ตรงนี้ เป็นตีนลูกแก เปิดปิดได้นะครับ ด้านในจะมีอักษรเหมือนเดิม L ซ้าย R ขวานั่นเอง ให้ทำการยัดนะครับ วางลงนี้ แล้วก็ปิดตีนตุ๊กแก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสมมุติว่าผมใส่เสื้อหนังอยู่ ก็จะใส่แบบว่าทับเสื้อหนัง มันก็จะประมาณนี้ ให้เอาตัวนี่นะครับ ตัวเนี่ยมันอยู่ใต้ท้องแขนเรา เพราะว่าเวลาเราถ่ายใส่ถ่ายเนี่ย มันจะไม่เห็น ก็จะซ่อนตัวของข้อต่อไปได้ในเป็นตัวได้เลยนะครับ ต่อมาเกือบอย่างสุดท้ายนั่นก็คือในส่วนของเข็มขัด เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้จะเป็นเข็มขัด ซึ่งเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับ มีระบบสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีระบบให้เล่นถึงสี่เสียงนะครับ เสียงแรกเป็นเสียงแปลงร่าง อันนี้มีมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ อันนี้คือแปลงร่าง ต่อมานะครับ เสียงที่สอง ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพร้อมกัน อันนี้น่าจะเป็นเสียงต่อย รอต้องรอให้ระบบมันหมดก่อนนะครับ ถึงจะกดอีกครั้งได้ อันนี้น่าจะกระโดดไม่แน่ใจ แต่เสียงสุดท้ายน่าจะเป็นไรเดอร์คิกแล้วคราวนี้นะครับ เข็มขัดมันจะไม่กลับไปเสียงแรก มันจะไปเสียงที่สองเลย นั่นคือเสียงต่อย ถ้าเราอยากจะกลับไปแปลงร่างนะครับ ต้องปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่ ให้ระบบมันติดก่อนนะครับ อ่า ติดเสร็จปุ๊บรอไปสักพัก กดอีกรอบเพื่อแปลงร่างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเข็มขัด แล้วก็จะมีการทำสายนะครับ เป็นสายเข็มขัดทั่วไปเลย เพื่อเอามาสวมใส่เหมือนเข็มขัดปกติเลยนะครับ แต่คราวเนี้ยไอตัวด้านล็อกอะปกติมันจะอยู่ด้านหน้าเราใช่ไหมครับ แต่คราวเนี้ยให้ให้ไปด้านหลัง ให้ครอบ เดี๋ยวผมขอแพนกล้องมาก่อน นี่ให้ครอบ แล้วก็มาล็อกด้านหลังเราอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเข็มขัด และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวหมวกตัวหมวกนะครับที่ผมทำจะเป็นวัสดุ ทรี ดี Print ทำสีอะไรรายละเอียดเก็บพยายามเก็บให้ได้คล้ายที่สุดนะครับ นี่ สามารถแยกปากปากออกจากหมวกได้นะครับ เหมือนในหนังเลย เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีระบบไฟด้วย ระบบไฟจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านไหน ให้ทำการเปิดปกติเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดไฟตรงนี้ก่อน เพื่อไม่เห็นนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นไฟที่ดวงตา ก็สว่างในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลว่าแสงไฟมันจะเข้าตานะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวกรองแสงเอาไว้อยู่ ไม่ให้แสงนะครับ ย้อนเข้าตาเรา แล้วก็ส่วนบริเวณการมองนะครับ มันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเราไม่ต้องแบบไปกังวลนะครับ ว่าเออแสงมันจะเข้าตาเรา นี่ ก็จะมองทะลุผ่านตรงนี้เลยนะครับ เห็นชัดเจนนะครับผม อ่า อย่างนี้เลย เดี๋ยวคราวนี้มาดูในส่วนของการใส่ ให้ทำการนะครับผม เอ่อ ใส่ตัวนี้เข้ามาก่อน จากนั้นนะครับ ให้เอาด้านหลังมาประกบ ด้านหลังมันจะมีตัวแกนแม่เหล็กอยู่นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็มาด้านในตรงนี้ จะมีแกนเหมือนกัน ใส่ตรงนี้เข้ามาก่อน จากนั้นก็ ก็ครอบด้านหลังเข้ามานะครับ พยายามเอาให้ล็อกมันตรงกัน อาจจะลำบากนิดนึงนะครับตรงนี้ อ่ะ อันนี้ล็อกเข้าไปแล้วนะครับ ตรงส่วนหน้าตรงส่วนหลัง ต่อมาจะเป็นส่วนปาก นี่ อันนี้นะครับ พอใส่มันจะเหมือนคล้ายๆในหนังเลย ที่จะเหลือบริเวณส่วนปาก ก็ให้ทำการนะครับ ดันหัวมาข้างหน้านิดนึง ยัดส่วนปากเข้าไปนะครับต้องค่อยๆนะครับ อย่าให้มันขูดกัน เดี๋ยวถ้ามันขูดกันเดี๋ยวสีมันถลอก นี่เห็นแล้วครับพอใส่เสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณเนี่ยประมาณนี้เลย แต่ แต่เสียงจะอู้หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวปากมันค่อนข้างที่จะประกบสนิทกันมากนะครับผมอ่ะโอเค ก็ชุดนี้นะครับ ใส่ไม่ยากเหมือนชุดอื่นๆที่ผมมี ชุดนี้ก็จะ easy เลย โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูขั้นตอนการตอนใส่สวมใส่ชุดเสร็จทั้งหมดแล้ว แล้วก็บวกกับว่าการดูแลรักษาและทุนในการทำเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการสวมใส่ชุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะมาประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเสื้อโค้ทมีอะไรต่างๆ พร้อมทุกอย่าง แต่ข้อเสียของการใส่เสื้อโค้ทนะครับ เราจะไม่สามารถใส่ในส่วนของปลอกแขนได้ นั่นก็เพราะว่าในตัวของเสื้อหนังนะครับ มันมีความหนาพอสมควร เอ่อ บวกกับว่าตัวของไอ้เนี่ย มันก็ค่อนข้างมีความใหญ่ ซึ่งถ้าเราใส่เสื้อโค้ทเข้าไปมันจะใส่ไม่เข้านะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะใส่เสื้อโค้ทเราต้องถอดปลอกแขนออกมาก่อน อันนี้จะเป็นข้อที่น่าเสียดายสำหรับการใส่เสื้อโค้ทนะครับ ต่อมาเราจะไปพูดถึงการดูแลรักษาชุดนะครับ เอ่อ ชุดนี้ดูแลง่ายกว่าชุดอื่นๆที่ผมมี นั่นเพราะว่าไอ้พวกเสื้อกางเกงโคไอ้เสื้อโค้ทเนี่ย มันสามารถซักเครื่องหรือซักเหมือนเสื้อผ้าทั่วไปได้ ไม่เหมือนพวกชุดเก่าๆที่ผมมีนะครับ พวกนั้นน่ะมันต้องซักเดี่ยว ซักมือ ซักเครื่องไม่ได้ รีดไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับ ก็จะยุ่งยากพอสมควร อันนี้ก็จะง่ายเลย ไอ้พวกเกราะต่างๆก็ปัดฝุ่นไม้ขนไก่อะไรเหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็น ต่อมาเราจะมาพูดในส่วนของทุนที่ใช้ในการทำชุดนะครับ สำหรับชุดนี้ผมใช้ทุนไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็ยังไปแพงไอ้ของเดิมๆไม่จะเป็นทั้งหมวกหรือเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวหมวกอันนี้ผมสั่งทำ ทรี ดี Print มา ซึ่งของที่ได้มาแรกเริ่มนะครับ โอ้โห สีนี่คือแบบทุเรศมาก ต้องบอกว่าทุเรศมาก สีมันไม่ตรงเลย ไม่ตรงกับภาพโฆษณา นั่นมาจากการที่ผมอ่ะเพิ่งสั่งร้านนี้ครั้งแรกนะครับ ปกติร้านประจำที่ผมสั่ง เอ่อ เขาไม่ได้มีหมวกใบนี้ ก็เลยแบบว่าอ่ะไปหาร้านอื่น แล้วก็ต้องมาทำสีใหม่เอง ดวงตาต้องให้เขาสั่งแก้ให้เขาส่งของใหม่มาให้ ก็โดยรวมนะครับ ทำสีอะไรรวมเสร็จสรรพเนี่ย ผมเอ่อใช้ทุนไป ห้าพัน บาทสำหรับชุดไอ้ตัวหมวกนี้ แล้วก็เสื้อโค้ทกางเกง ไอ้เสื้อหนังเสื้อโค้ทกางเกงเนี่ย เอ่ออย่างละห้าร้อยก็ พันห้าร้อย พวกเกราะต่างๆนะครับ พวกโฟมยางหุ้มผ้าหนังใช้ทุนไปเบ็ดเสร็จตีกลมๆ หนึ่งพัน ก็เป็น สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย กับอีก ห้าพัน ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ตัวเข็มขัดเป็น ดี เอ็กซ์ หรือ เด็กซ์ นะครับ อันนี้ก็ได้มามือสอง เออได้มาพันหนึ่งก็เป็น แปดพันห้าร้อย แล้วก็พวกเอ่อถุงมือรองเท้าบูทอะไรพวกเนี้ยก็ได้มารวมๆแล้วห้าร้อย เสร็จเสร็จสรรพนะครับ ชุดนี้ผมใช้ทุนในการทำไป แปดพัน บาท ซึ่งก็จะน้อยกว่าชุดอื่นๆ นั่นเพราะว่าตัวเข็มขัดมันไม่ใช่ ซี เอ็ม นะครับ อย่างฮุกะเนี่ยที่มันน้อยเคยแบบเป็นชุดที่น้อยที่สุด เอ่อมันมาจากไอตัวเข็มขัดอะแค่เข็มขัดก็ล่อไป หกพัน มันก็เลยสูงนะครับ คราวนี้ถ้าในอนาคตผมปรับมีการปรับไอตัวของเข็มขัดอะเป็นทำมือหรือหมวกทำมือเนี่ย มันจะประหยัดทุนไปได้เยอะนะครับ ชุดหนึ่งผมก็ใช้ไม่ต่ำกว่า สามพัน หรอกครับ ถ้าแบบว่าทุนในการทำจริงๆอ่าก็เป็นว่านะครับ ใครสนใจอยากทำอยากศึกษาข้อมูลนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ตัว ไอ ที่ผมเคยทำคลิปเบื้องต้นเอาไว้นะครับ ในการปูพื้นฐานอุปกรณ์ตัวโปรแกรมหรือวิธีทำเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว ไอ นะครับ ไว้ด้านมุมขวาบน ก็สามารถคลิกเข้าไปดูใน playlist นั้นได้เลย จะมีทั้งสอนโหลดโปรแกรมใช้โปรแกรมพื้นฐาน เอ่อวิธีค้นหาไฟล์ตัวผ้าหนังอุปกรณ์ต่างๆ หาซื้อที่ไหนบ้างก็สามารถไปรับชมตรงนั้นได้เลยนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ